ครับ สวัสดีครับ ชื่อโต้งนะครับ
ค่ะเราเป็นนักธุรกิจคริสเตียนนะคะแล้วก็ รับใช้พระเจ้าเป็นผู้นำในคริสตจักร
ใช่เป็นทีมผู้นำในคริสตจักรนะครับ วันนี้เราจะมา ถวายคำพยานเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้านะครับ
อืม
ว่าพระเจ้าพระองค์ทรงทำการอัศจรรย์พระองค์ทรงปลดปล่อยเราจากวิญญาณที่แอบแฝงเข้ามาในชีวิตนะครับ เพราะว่าเราเป็นคริสเตียนมา 20 ปีละ แล้วเราก็เชื่อมาตลอดว่าในชีวิตคริสต์ไม่มีผีไม่มีผีไม่มีวิญญาณอะไรที่เข้ามาได้อะไรเงี้ยครับ
คริสเตียนไม่มี ไม่มีผี อืม
จริงๆพอเราแล้วเราก็ไม่เชื่อว่าเราจะมีวิญญาณอย่างนี้ แล้วเราก็มีโอกาสได้รับการปลดปล่อยเนาะโดยฐานโดยทีมของอาจารย์โอนะครับ
อืม
เราก็รู้สึกว่าอันนี้เป็นประโยชน์มากที่จะช่วยทำให้ชีวิตของเราเนี่ยสะอาดแล้วก็ ดีขึ้นเนาะ
อืมแต่เอาจริงๆตอนแรกเนี่ยเราไม่เชื่อ
ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
ไม่ค่อยเชื่อแล้วก็รู้สึกว่าในใจก็คือคิดเลยค่ะว่า เออจริงๆแล้วเราเป็นคริสเตียนแล้วเราไม่ควรเราชีวิตเราต้องไม่มีผีแล้วแหละ ไม่น่าจะต้องมีผีหรือมีวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เข้ามาแทรกแซงในชีวิตของเราได้
อืม
และยิ่งในวันแรกอะค่ะที่ได้รับข้อมูลก็บอกว่า เนี่ยเรามีวิญญาณ อะไรนะ พระวิญญาณเขาเรียกอะไรอะ
ปลอมพระวิญญาณปลอม
เออพระวิญญาณปลอมแล้วก็
ปลอม ภาษาแปลกๆแปลกๆปลอมเราก็คิดว่าจะเป็นไปได้ยังไงเนาะเพราะเรา
ภาษาแปลกๆปลอม
สวัสดีครับอาจารย์แนะนำตัวเองนิดหนึ่งครับอาจารย์วันนี้
ครับ สวัสดีครับผมชื่อ ไพรัตน์เสาทองนะครับ ผมเองก็เป็น ศิษยาภิบาลมา 17 ปีแล้วครับผมในการรับใช้พระเจ้า
ปัจจุบันอาจารย์อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อายุประมาณ 40 ปีครับผม
40 ปีอาจารย์เริ่มต้นเส้นทางความเชื่อของอาจารย์เนี่ยเมื่อไหร่ครับ
เส้นทางความเชื่อของผมจริงๆแล้วเนี่ยครับตั้งแต่ตอนอายุ 23 นะครับ
เริ่มต้นจากที่ไหนครับอาจารย์
ตอนนั้นผมเริ่มต้นจากความหวัง
ทำอะไรที่ความหวังครับอาจารย์ตอนนั้น
ครับ
นอกจากรับเชื่อแล้วมีส่วนร่วมรับใช้ไหมครับ
ตอนนั้นเป็นผู้ รับใช้ที่ ไปเปิดคริสตจักรที่หมู่บ้าน ครับไปดูแลคริสตจักรหมู่บ้านตอนสมัยตอนที่รับเชื่อได้ประมาณ 4-5 เดือน
อ๋อและอาจารย์ก็เข้าหลักสูตรอบรมของพระคัมภีร์เขาด้วยใช่ไหมครับเรียนด้วย
ครับผมได้รับการฝึกอบรมBSP กับทางผู้รับใช้พระเจ้าแล้วก็ถูกส่งตัวไปอบรมที่ต่างๆครับผม
โอ้รับใช้ก็เป็นระดับหัวหน้าเป็นระดับผู้ดูแลกลุ่มใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผมตอนนั้นก็ดูแลทั้งคริสตจักรแล้วก็ดูแลกลุ่มเซลล์ ตามสถานที่แล้วก็ค่อยๆเลื่อนลำดับขึ้นมา
อือฮึ
ครับผม
อ๋อจนกระทั่งมีเหตุทำให้ออกจากที่นั่นแต่เราไม่พูดถึงแล้วกันแต่ว่าวันนี้อาจารย์อยากจะมาเตือนพี่น้องเรื่องอะไร
ครับก็จริงๆแล้วนะขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้มีโอกาสให้ได้รู้จักเกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกว่าการหัวเราะในพระวิญญาณแล้วก็การพูดภาษาแปลกๆนะครับซึ่ง ในตอนแรกเองเนี่ยผมก็ยังไม่เข้าใจเรื่องนี้เท่าไหร่ จนวันหนึ่งเนี่ยผมได้มีโอกาสเนี่ยไปสัมผัสถึงการ
อืม
รับไฟพระวิญญาณ
ครับ
แล้วปรากฏว่า สิ่งหนึ่งก็คือว่า ถามว่าตอนแรกเนี่ยรู้สึกดีไหมรู้สึกดีมากๆครับ
อือฮึ
รู้สึกดีรู้สึกว่ามีความ ภาระหนักที่มันอยู่บนบ่าของเราเนี่ยรู้สึกว่าความกังวลความทุกข์ใจอะไรต่างๆเนี่ยรู้สึกชีวิตของเราเนี่ยเหมือนได้รับการลดน้ำใหม่หมดเลย
อืมอาจารย์เป็นรับไฟมากี่รอบไม่ต้องไปบอกว่ารับที่ไหนนะครับแต่โดยประมาณเนี่ยอาจารย์เป็นรับมากี่รอบจากหลายที่หลายทางเนี่ยอาจารย์เป็นรับมากี่รอบเนี่ย
สิ่งแรกที่ผมไปรับมาเนี่ยก็คือผมรับมาอย่างน้อยประมาณ 2-3 รอบ
2 ถึง 3 รอบ
นะครับ
ครั้งแรกอาจารย์ไม่มีอาการอะไรแต่หลังๆเริ่มมี
ครั้งแรกไม่มีอาการอะไรครั้งหลังนี้เริ่มมีเริ่มพูดภาษาแปลกๆมากขึ้น
อ่าฮะ อาการหัวเราะมาเมื่อไหร่ครับ
อาการหัวเราะมาตอนที่ ผมมาไปรับครั้งที่สอง
ครั้งที่สองก็
และผมก็กลับครับผมไปรับครั้งที่สองแล้วเริ่มมีการหัวเราะเพราะว่าผมฟังคำเทศนาในเรื่องนี้ แล้วผมรู้สึกว่า มันเป็นการหัวเราะอัตโนมัติโดยที่ตัวเองที่ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงโดยที่ผมฟังคำเทศนาครับ
โอ้ฟังคำเทศนาเกี่ยวกับเรื่องเสียงหัวเราะในพระวิญญาณตอนนั้นรู้สึกดีไหมอาจารย์ก่อนจะมาโป๊ะแตกว่ามันไม่ใช่เนี่ย
ดีดีมากๆเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่า ตอนแรกเนี่ยผมดูทาง YouTube ซึ่ง ดูจากผู้นำต่างประเทศก็หัวเราะ ผมไม่เข้าใจว่าการหัวเราะนี่มันดีไม่ดีแต่ผมรู้สึกว่า มันหยุดไม่ได้มันหัวเราะแล้วมันหยุดไม่ได้
อืม อืม ตอนแรกเราก็คิดว่าเป็นของพระเจ้าแท้ๆล้วนๆไม่มีปนเลย
ใช่
แล้ววันนี้อาจารย์จะมาบอกพี่น้องยังไงมันไปโป๊ะแตกยังไงว่าเฮ้ยมันต้องระวังนะมันมีไม่ใช่นะ มันยังไงนะเพราะว่าอาจารย์ก็เป็นผู้รับใช้รู้พระคัมภีร์รับใช้มานาน อยู่กับเรื่องพระวิญญาณก็นาน มันโป๊ะแตกยังไงอาจารย์ถึงมารู้จักกันไปงานผมแล้วก็เกิดอะไรขึ้นอาจารย์เล่าให้พี่น้องฟังเตือนพี่น้องด้วยให้พี่น้องมีแง่คิดด้วยนะ
ที่ผมโป๊แตกก็คือ คือ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมได้ ไปเยี่ยมพี่น้องที่ต่างจังหวัดอันนี้ผมยังไม่ได้เล่าอาจารย์ฟังนะฮะ
ครับไม่เป็นไร
ก็ปรากฏว่า มีพี่น้องท่านหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือเขาไปรับไฟมา แล้วก็มีการหัวเราะปรากฏว่ากลับมาเนี่ย ผู้หญิงคนนั้นซึ่งอายุประมาณ60ปี ทำไมเขาไปรับมาหลายรอบแทนที่ชีวิตของเขาเนี่ยจะดีขึ้น
อืม
กับ คนรอบข้างบอกว่าเธอเนี่ยเริ่มที่จะ ร่างกายแย่ลงไปเรื่อยๆเหมือนถูกผีเข้าผีออกผีเข้าผีออกอยู่อย่างนั้น
ครับ
แล้ว
อาจารย์สุดท้ายนี้อยากเตือนอะไรพี่น้องสุดท้ายบอกอะไรพี่น้อง
ครับก็สิ่งสำคัญก็คือ ผมอยากหนุนใจพี่น้องนะครับคนที่ท่านที่หลายท่านที่รับไฟ พระวิญญาณหรือการหัวเราะหรืออะไรต่างๆนะผมไม่ได้บอกว่าคือผมอยากจะเตือนแค่ว่า ถ้าต้องมาเช็คชีวิตนะครับถ้าต้องมาเช็คเนี่ยว่าการที่เรารับมาเนี่ยนะครับชีวิตด้านผลของมันเนี่ยมันเป็นยังไง
อืม
ถ้าท่านรู้สึกว่าผลมันยังแย่มันยังรับมาแล้วรู้สึกยังป่วยอยู่ยังมีปัญหาอยู่ยังเจอเหตุการณ์หลายๆเรื่องอยู่ทำให้รู้สึกมีความอารมณ์ยังไม่เปลี่ยนหรืออาจจะเปลี่ยนแล้วแต่มันรู้สึกว่ามันยังไม่หลุดนะฮะ ก็ต้องมานั่งมาเช็คว่าต้องระวังให้ดีเกี่ยวกับเรื่องการหัวเราะเพราะว่า บางครั้งการหัวเราะนี่มันไม่ได้มาจากพระเจ้านะฮะบางทีมาจากผีเลย
อืม
นะครับการหัวเราะผมอยากจะหนุนใจพี่น้องนะเพราะว่า
มัน อาจจะมีอารมณ์สันติ อาจจะมีอารมณ์สันติสุขตอนหัวเราะเนาะแต่ว่าอย่างอื่น
ใช่พี่ได้ใช่
ต้องดูหลายอย่าง เอเมน
ครับดูหลักให้ดีดูหลักจากพื้นฐานพระวจนะของพระเจ้า
อืม
ครับผมแล้วก็หนุนใจพี่น้องผมไม่ได้ไปต่อว่าผู้รับใช้ท่านใดนะครับ
อืม
ในการที่ท่านให้เกี่ยวกับการรับพระวิญญาณนะครับหรือรับไฟหรือรับอะไรต่างๆแต่ผมกำลังบอกว่ามันมีการปลอมปน
อืม
นะครับบางทีชีวิตของท่านไม่ได้ถูกชำระ ไม่ได้ถูกชำระโดยที่มาโดยถูกชำระจากพระเจ้าโดยชัดเจนและท่านก็ไปรับใช้พระเจ้าโดยเอาหัวเราะนั้นการภาษาแปลกๆนั้นไปให้กับคนอื่น อาจจะมีผลเสียต่อผู้อื่นได้นะครับต้องระวังให้ดี
อืม ถ้าสมาชิกอาจารย์หัวเราะอาจารย์จะบอกให้เขาพูดเลยพระวิญญาณนำหรืออาจารย์จะจับเช็คก่อน
ต้องเช็คก่อนเลยแต่จริงๆ พี่น้องที่มาผูกพันตัวที่รับใช้ร่วมกันไม่มีการหัวเราะ
นี่เป็นการหัวเราะนะ
หลายคนก็ไม่ได้หัวเราะเลยเพราะว่า บางคนเขาไม่ได้หัวเราะเลยอาจารย์มีผมคนเดียวเนี่ยอยู่คนเดียวแล้วก็ มีผมคนเดียวอาจารย์ที่หัวเราะ
โอ้โหคนเดียวเลยเนาะ
แต่ ผมเอาไปวางมือกับศิษยาภิบาลท่านอื่นกับหัวเราะอาจารย์
เออค่อยนำมาเช็คกันแล้วกันว่าเป็นอะไร
นั่นนะฮะ
ก็ดีใจที่อาจารย์จริงใจถวายคำพยานนะครับก็เอามาเตือนกันนะ เราอยากให้ เราเชื่อว่าทุกคนรักพระเจ้า แต่เราก็ต้องทันกลอุบายของมารและผลมันก็เกิดเพราะว่า มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะกับผู้รับใช้พระเจ้ามันขัดขวางทำให้งานของพระเจ้าไม่โฟลว์ไม่ทะลุทะลวงดังนั้นก็ออกมาเตือนกันก็ขอบคุณอาจารย์มากนะครับถ้ามีอะไรเดี๋ยวเราคงมาเจอกันอีกแน่นอน นะครับ
ครับสวัสดีครับ
งั้นพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับ
ครับครับพระเจ้าพรครับผม